สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่รักค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ FC ยายนาวที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ หนีไปไหนไม่ได้ นอกจาก เกี่ยวกับเรื่องปลูกต้นชวนชมนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เทคนิควิธีดูแลต้นชวนชม เทคนิคการปลูกต้นชวนชม เทคนิคง่ายๆ วิธีง่ายๆ กับการปลูกการเลี้ยงต้นชวนชม เพื่อนๆคะวันนี้ยายนาวจะมาอัปเดตต้นชวนชมที่ยายนาว ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ตัดแต่งรากที่ ต้นชวนชมต้นนี้ เคยเน่า เคยเป็นอาการรากเน่า เคยมีอาการรากเน่า เมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมาค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ ชวนชมต้นนี้เห็นไหมคะ ความงามของชวนชมต้นนี้ที่ยายนาวปรับแต่งราก ปรับแต่งยอดให้กับชวนชมต้นนี้ยังมีรอยแผลอยู่นะคะเพื่อนๆเห็นไหม3 เดือน 3 เดือนจะเข้า 4 เดือนที่ยายนาวดูแลชวนชมต้นนี้ อย่างดีอย่างเป็นอย่างพิเศษนะคะเพื่อนๆเพราะว่าต้นชวนชมต้นนี้มีอาการรากเน่าเมื่อก่อนนะคะ เดี๋ยวยายนาวจะพาเพื่อนๆเดินไปตรงที่ร่มๆนะคะ จะจับ กระถางน้องมาอธิบายคร่าวๆนะคะ ชวนชมต้นนี้เมื่อก่อนนะคะเพื่อนๆมีอาการรากเน่าในช่วงฝนที่ผ่านมา ในช่วงฝนที่ผ่านมา น้ำขัง น้ำอยู่ในกระถาง ในตอนช่วงกลางคืนที่ฝนตกหนักใช่ไหมคะเพื่อนๆฝนตกหนักๆแล้วทีนี้เหมือนว่าเรารดน้ำซ้ำเรารดน้ำซ้ำแล้วทีนี้ทำให้ต้นชวนชมต้นนี้ ยายนาวปลูกต้นชวนชมต้นนี้ฝังอยู่ลงลึกนะคะ อยู่ในกระถางแบบลึกอย่างลึก โดยที่ รากของเขาอยู่ในดินเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ แต่พอมารู้อีกทีทำให้ต้นชวนชมต้นนี้ มีอาการรากเน่า มีอาการโขดเน่านะคะเพื่อนๆยายมะนาว ก็เลยตัดสินใจ ถอนออกมาแล้วก็มา ตัดนะคะ ก็ยังดีหน่อยโชคดีหน่อยที่ว่ายังมีอีกฝั่งหนึ่งยังมีรากแบบนี้นะคะ ยังมีลำต้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆยังมีลำต้นแบบนี้เนาะยังมีต้นของเขายังมีรากของเขาอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเน่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเนี่ย ก็คือชวนชมต้นนี้จะมีอาการเน่าเห็นไหมคะ ยังเป็นรอยแผลที่ยายนาวตัดทิ้งนะคะ ถ้าบ้านไหนเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกชวนชมแล้วมีอาการดังกล่าว มีอาการอย่างเช่น ต้นไม้ของยายมะนาวต้นนี้นะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆถอดออกจากกระถางนะคะ เพื่อนๆถอดออกจากกระถาง ถอดมาวางไว้ข้างนอก โดยที่ให้ลมโกรกลมเป่า แล้วก็ตัดตรงที่เน่า นะคะเพื่อนๆ ตัดตรงที่เขามีแผล ตรงเขามีแผล ตรงที่เขาเน่าทิ้งนะคะ ทิ้งแล้วตัดทิ้งแล้วให้เพื่อนๆ ให้แผลเขาแห้ง ให้แผลเขาแห้งแล้ว เอาปูนนะคะนำปูนกินหมากนะคะ ยังมีปูนอยู่นะคะเพื่อนๆปูนกินหมาก ทาอย่างหนา ทาอย่างหนาเลยนะคะเพื่อนๆทาให้อย่างหนาเลยแล้วก็วางไว้เฉยๆประมาณ1เดือน1เดือน15ถึง1เดือนนะคะ รอให้แผลเขาเซ็ตตัว รอให้ลำต้นหรือว่าโขดหรือว่ารากของเขาเซ็ตตัว ชวนชมเราจะวางไว้เป็นเดือนเขาก็ไม่ตายนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเรารีบปลูก แต่ถ้าเรารีบให้น้ำนั่นแหละค่ะ คือเขาไม่รอดแน่นอน เพราะว่าชวนชมไม่ชอบน้ำนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้มาดูตอนนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม หลังจากที่ยายนาว ปรับแต่ง ปรับ รากแต่งรากตัดรากทิ้ง แล้วก็วางชวนชมไว้ แล้วก็นำมาปลูกได้ประมาณ เดือนกว่าๆเดือนครึ่งนะคะ เดือนครึ่ง ประมาณเดือนกว่าๆ เขาก็เริ่มไหมคะ ติดดอก ใบ นะคะ อย่างงามออกมา ตอนที่เราตัดนะคะเพื่อนๆยายนาวลืมอธิบายอีก ตอนที่เราตัดรากตรงนี้ทิ้ง ถ้ามียอดถ้ามีใบให้ตัดทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้อง กินอาหาร อย่ากินอาหาร เพราะว่าเขาต้องนำมาเลี้ยงใบเนาะเขาต้องนำอาหารมาเลี้ยงใบ แต่ทีนี้ถ้าเราตัดออกตัดรากตัดอะไรทิ้ง เราก็ตัดทิ้งออกให้หมดนะคะ ตัดยอดออกนะคะเพื่อนๆตัดยอดยายนาวจะตัดยอดตัดใบทิ้งหมด ให้เขาแตกใหม่ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือเป็นการ modify ใหม่นะคะ modify ต้นชวนชมใหม่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะยายมะนาว modify ใหม่ทั้งหมด ตัดออกทั้งหมดเห็นไหมคะ ก็ยังมี รอยที่ว่ายายนาวตัดแล้วก็นำปูนกินหมากนะคะ มาทานะคะเขาก็จะติดยอดออกมาใหม่ แตกยอดออกมาใหม่นะคะ เพื่อนๆแตกยอดออกมาใหม่เนาะ นี่ถ้าเป็นดอกแบบนี้นะคะ ดอกฝ่อแบบนี้ให้เพื่อนๆเก็บทิ้งนะคะ ทุกคนเนาะเขาก็จะแตกยอดแตกช่อออกมา แล้วก็ติดดอกติดตูมออกมาให้เรา ก็ คือณตอนนี้ก็คือชวนชมต้นนี้ของยายมะนาว รอด 100%ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจ ให้เพื่อนๆกลับไปดูคลิปที่ยายมะนาวนะคะ ยายมะนาวจะทำคลิป ไว้ หลายๆคลิปนะคะ ให้ย้อนสามารถย้อนนะคะ เปิดแล้วก็ย้อนไปดูได้ว่าวิธีทำแบบไหนยายมะนาวทำมีวิธีแก้ไข วิธีทำวิธี ตัดและเฉือนออกแล้วก็วางอย่างไรเอาไว้แบบไหนให้ ได้เพื่อนๆเอานำมาปฏิบัติใช้มาแก้ไขปรับปรุงกับต้นไม้ของตัวเองอยู่นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีอาการหรือว่าลักษณะคล้ายๆที่ยายมะนาวพูดเบื้องต้นกับต้นไม้ของยายมะนาวก็ สามารถนำมาใช้กับตัวเองได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็คือยายมะนาวทำตรงนี้ก็คือ มันได้ผล 100% ค่ะเพื่อนๆได้ผล 100% กับ การแก้ไข กับการแก้ไขกับการปรับแต่ง ราก ปรับแต่งยอดนะคะเพื่อนๆปรับแต่งรากปรับแต่งยอดนะคะแล้วเราก็นำมาปลูก เราอย่าปลูกดินกลบเยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าให้เขาเซตตัวดีๆให้เขาอยู่แบบที่ว่าอยู่ตัวนะคะเพื่อนๆอยู่ตัวดีๆให้แผลเขาหายสนิทหลังจากนั้นเราค่อยเปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่ก็คือเราเอามาปลูกโดยดินที่เมื่อก่อนจะปลูกให้ดินที่จะกลบอยู่ตรงนี้นะคะแต่ทีนี้เราก็เอานำมาปลูกใหม่ก็คือเราก็วางตรงแผลเนี่ย สูงขึ้นมาเหนือขอบเหนือดินนะคะสูงขึ้นมาให้อยู่เหนือดินนะคะไม่ต้องให้อยู่กับดินดินก็คือให้อยู่ตรงเนี้ยค่ะให้อยู่ตรงรากต่ำๆของเขานี่ก็ได้แต่พอเขาเซ็ตตัวดีๆเขาอยู่ตัวดีๆนะคะเราค่อยมาเปลี่ยนกระถางให้กับชวนชมที่ ป่วยนะคะที่เขาป่วยมีอาการป่วยมีอาการเป็นลักษณะแบบนี้เราค่อยมาเปลี่ยนกระถางหรือว่าเปลี่ยนดินให้ชวนชมของเราใหม่นะคะทุกคนให้เขาเซ็ตตัวให้แผลเขาหายเป็นปกติให้เนื้อเขาเป็นเนื้อเดียวแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนนะคะมาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขาก็ได้ใหม่นะคะยังมีรอยมีดเห็นไหมคะรอยมีดที่ยายนาวทำ ก่อนหน้านี้ยังมีรอยมีด เป็นรอยอยู่กับต้นชวนชมต้นนี้แต่ตอนนี้ก็คือเขารอดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือการแก้ไข การดูแลต้นชวนชมอย่างถูกวิธีนะคะเพื่อนๆอย่างถูกวิธีก็คือถ้าเราเจอแบบนี้เราก็ถอดออกมานะคะดึงออกมาจากกระถางเรามาวางไว้แล้วเราก็ตัดแผลแต่งแผลแล้วก็วางไว้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเขาจะมีแค่ด้านเดียวนะคะเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเลี้ยงชวนชมชมดอกนะคะไว้ดูดอกชมดอกเขาก็จะสามารถอยู่กับเราได้ อีกสักระยะนะคะเพื่อนๆถ้าเราดูแลเขาถูกวิธีเขาก็สามารถติดดอกออกดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมเหมือนเดิมนะคะชวนชมถ้าว่าปลูกง่ายก็ง่ายถ้าว่าเลี้ยงง่ายก็ง่ายถ้าเรารู้จักวิธีและเข้าใจเขานะคะเพราะว่าชวนชมเป็นต้นไม้ที่ ประเภทที่ไม่ค่อยชอบน้ำไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยเยอะกับเขานะคะไม่ต้องให้น้ำเยอะกับเขาเขาก็สามารถที่จะให้ดอกติดดอกออกมาให้เราได้เชยชมชื่นชมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะถ้าบ้านไหนเจอปัญหาแบบนี้เจอ เหตุการณ์แบบนี้ก็ลองเอาไปนำใช้กับต้นไม้ของตัวเอง นี่คือยายมะนาวมาอัปเดตว่าต้นชวนชมของยายนาวที่เคยเป็นแผล นะคะ ที่เคยเป็นแผลบางทีอาจเพื่อนๆอาจจะเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ อาจจะมีคนที่ประสบปัญหาแบบนี้กับการปลูกชวนชมว่าเขาเป็นแบบนี้บางทีอาจจะถอดทิ้งไปเลย อาจจะทิ้งอาจจะเอาน้ำมารดอีกรดแล้วรดซ้ำรดซ้ำรดอีกอะไรประมาณนี้ แต่ไม่เข้าใจว่าเขาเกิดอาการรากเน่านะคะ ไม่รู้ว่าเขารากเน่าแล้ว ถอดออกมาปลูกใหม่ทำใหม่อะไรได้อะไรประมาณนี้ อาจจะให้น้ำให้น้ำแล้วเขาก็จะเน่าเลยนะคะ ตายเลยในที่สุดเขาก็จะตายเขาก็จะไม่รอดนะคะ นี่ก็คือยายมะนาวทำ นี่ค่ะ ก็คือ ชวนชมต้นนี้รอด 100% ค่ะ เพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องยายนาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่แวะเข้ามาชมและเป็นกำลังใจให้ช่องยายนาวค่ะ คลิปนี้ยายนาวไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณน้ำใจงามเพื่อนๆทุกคนนะคะโชคดีมีความสุขกับการปลูกชวนชมโชคดีมีความสุขปีใหม่ค่ะทุกคน